แมนยูที่เธอล้อวันนี้มันล่อไปรอรอบชิงแล้วนะครับก็แสดงความดีใจกับแฟนผีแดง manchesterunited ด้วยแล้วกันที่ได้ไปชิงในบอลยูโรปาลีกกับสเปอร์ซึ่งนะครับเส้นทางในการเข้ารอบของแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มยันรอบน็อกเอาท์นะครับพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะ นะครับซึ่งบอลยูโรปาลีกเนี่ยเป็นบอลถ้วยที่เล็กก็ตามนะครับแต่มันมีความหมายกับแมนยูและก็สเปอร์เช่นเดียวกันถ้าหากว่าใครได้แชมป์พวกเขาก็จะมีสิทธิ์ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า ยู ซี แอล นะครับแน่นอนครับมีทีมหนึ่งสมหวังก็ต้องมีอีกทีมที่ผิดหวังเป็นธรรมดาของฟุตบอลอยู่แล้วนะครับกว่าจะถึงวันนั้นเราก็ไปรอรุ้นรอเชียร์พร้อมๆกันนะครับแล้วก็บอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็ได้คู่ชิงนะครับเป็นเชลซีชิงกับเรอัลเบติสเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ผลงานที่วางไว้ให้สองตัวเนี่ยก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเพิ่มเพื่อนและก็ทักข้อความมาถามกันได้ในครอบครัวของเราเนี่ยมีทีมงานบอลคุณภาพได้คอยคัดสรรตัวเน้นตัวการันตีไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่แค่ตัวเน้นนะครับยังมีชุดโครงการอีกชอบแบบไหนเนี่ยจัดแบบนั้นกันได้เลยที่สำคัญเนี่ยเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันบอลรักบอลชอบวันนี้ที่คัดมาให้เนี่ยคู่แรกเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโวล์ฟสบวร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้เนี่ยผลงานไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ในช่วงหลังๆนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ที่ทำออกมาได้ดีกว่านะครับโวล์ฟสบวร์กเนี่ยโอ้โหในช่วงหลังโดนเยอะเหลือเกินนะครับแผงเกมรับไม่ค่อยดีครับวันนี้ในเรื่องของ เอช ดี เค ที่เปิดมาให้ทางฝั่งของโวล์ฟสบวร์กได้เปรียบเนี่ยก็มีการปรับไหลลงอยู่หนึ่งระดับนะครับมองดูแล้วก็ยังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่เชื่อว่าวันนี้นะครับฮอฟเฟนไฮม์จะบุกไปเยือนและไม่แพ้กลับมาเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เก็บชัยชนะให้เราได้เห็นก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นบอลกันโซซีรีอานะครับเอซีมิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของโบโลญญาคู่นี้เนี่ยในเรื่องของผลงานนะครับในเรื่องของตารางบอลเนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันนะครับอันดับที่เก้ามาเจอกับอันดับที่เจ็ดนะครับวันนี้แต่ในเรื่องของฟอร์มครับต่างกันนะครับทางฝั่งของ เอซีมิลานในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับโบโลญญาเองนะครับผลงานสวนทางกันเลยในช่วงหลังๆเนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะ drop ลงไป นะครับวันนี้เนี่ยทั้งคู่นะครับมีแรงจูงใจเหมือนกันทั้งคู่อยู่แล้วเพราะว่าต้องการเก็บชัยชนะต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากครับเพื่อลุ้นพื้นที่เพื่อไปเล่นในบอลถ้วยนะครับทุกคนเนาะวันนี้ครับแรงจูงใจมีเหมือนกันแต่ฟอร์มเนี่ยทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานดีกว่าและในเรื่องของเงื่อนไขวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งของ เอซี มิลานได้เปรียบและก็มีการเอ่อเรียกได้ว่านะครับก็นิ่งพอสมควรนะครับมองดูแล้วก็น่าจับต้องทีเดียววันนี้ขอเลือกเชียร์บอลตามฟอร์มนะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานจะดีกว่านะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าโบโลญญาในช่วงนี้เนาะเลือกเชียร์ เอซี มิลานครับวันนี้ไปกันต่อที่คู่ที่สามนะครับคู่นี้เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับรัฐพันมาสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของราโยบาเยกาโน่นะครับคู่นี้ในเรื่องของตารางบอลนะครับก็ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับราโยบาเยกาโน่เนี่ยเป็นทีมที่อยู่กลางๆตารางนะครับส่วนทางฝั่งของรัฐพันมาสเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ท้ายตารางนะครับมีโอกาสที่จะตกชั้นเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าพวกเขาเก็บสามแต้มไม่ได้ในวันนี้นะครับในเรื่องของผลงานครับคู่นี้ก็ผลงานสูสีกันนะครับแต่ในเรื่องของแรงจูงใจนี่ดิครับวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยมีแรงจูงใจที่เยอะกว่านะครับพวกเขาต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเพื่อหนีตายนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับมองว่าแรงจูงใจน้อยกว่าไหมก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันนะครับพวกเขามีโอกาสที่จะรุ้นพื้นที่เพื่อไปเล่นบอลถ้วยบอลยุโรปเหมือนกันเนาะแต่วันนี้นะครับผมขอเชียร์ทีมที่ต้องการแต้มเพื่อหนีตายนะครับเพราะว่าในเรื่องของ เอช ดี เค ที่เปิดมาวันนี้เนี่ยให้กับทางฝั่งของเจ้าบ้านได้เปรียบนะครับและก็มีการขยับขึ้นอยู่หนึ่งระดับมองดูแล้วก็น่าจับต้องทีเดียวนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างรัฐพันมัดดีกว่านะครับทุกคนอ่ะ อยู่ในช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสามตัวสามแนวทางที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของหินวินนิ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ